กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดโปร เอ อาร์ บี เอส นะครับ นี่เกมนี้ผมจะมาสอนแบบโปรนะครับ อันดับแรก ให้เราเข้ามาที่ YouTube แล้วก็ให้เราพิมพ์ว่า แอป โปร เกม รูป ยิ้ม แบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ คลิปนี้ นี่กดแอปนี้นะครับ สีฟ้า เฮ้ยโหลดไม่ได้ ผมโหลดแบบนี้ไม่เป็น คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ คลิปนี้ กดอันนี้นะครับ กดตรงนี้ แล้วก็ กดแอปนี้นะครับ อยู่มันอยู่ข้างใต้ที่มันเขียนว่าลิงก์ดาวน์โหลดเกมแอปโกงนะครับ แล้วก็กดสีฟ้านี้นะครับ สามารถใช้ได้หมดทุกเกมนะครับยกเว้นไอ้พวกเกมแบบใช้เติมเกมอะไรอย่างนี้นะครับ แบบแบบยิงแบบเกมยิงอะไรอย่างนี้นะครับ โหลดไม่ได้ ไอ้พวก Free Fire อย่างนี้โหลดไม่ได้จริงนะครับ โหลดไม่ได้ แล้วก็กดติดตั้งนะครับ
ก็เนี่ยก็สึกอ๋อเอฟซี
กดอันนี้นะครับ รายละเอียดมันจะขึ้นอย่างนี้ ให้เราเขียนกดว่าติดตั้งต่อไป นะครับ มันอาจมีไวรัสด้วยนะครับ ให้เรากด แต่ว่าเราจะต้องโหลด เอ อาร์ บี เอส ก่อนนะครับ โหลด เอ อาร์ บี เอส ก่อน
ทุกคนแบบว่าบางทีเกิดมาพี่น้องจะมีความฝันว่าอยากแต่งงานเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่า
รอมันโหลดเสร็จนะครับ
เพราะว่าเขาเคยกินกับผัวตั้งแต่น้อยแล้ว
ไหนดูดิ ที เอ บี เอส
บะหมี่ค่ะ
ดูทรงแล้วน่าจะไม่มีมั้ง นี่โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ เอ อาร์ บี เอส ก่อน กด อันนี้นะครับ กดอันนี้สีฟ้า กดอนุญาตนะครับ กดอนุญาต มันจะขึ้นอย่างนี้นะ เอ้า เข้าหนึ่งไวรัส แก้ไข ไม่สนไม่อย่าไปกดนะ นี่ครับ ไปไป
Might be live.
ทีนี้ให้เข้ามาที่แอปยิ้มนะครับ ปัดเกม เอ อาร์ บี เอส ทิ้ง เข้าแอปยิ้ม แล้วก็กดอันนี้นะครับ แล้วก็กดว่าขณะใช้แอป กดว่าอนุญาต อนุญาตนะครับ กดว่าใช่นะครับ ให้เรากดมาที่แอปนี้นะครับ นี่ เอ อาร์ บี เอส มันเขียนว่า เอ อาร์ บี เอส กดเข้าไปนะครับ กด A นี่รูป เอ อาร์ บี เอส กดแตะ กดเขียนว่าเมนูเพจนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ กดคำว่าเครื่องมือ เครื่องมือนะครับ
คนมากินก็จะมีแฮงสดชื่น
ต้องลืมอัปเดตครับ มันต้องอัปเดตด้วย ผมลืมอัปเดตนะครับ กดการตั้งค่า กดอันนี้นะครับ นี่ กดอัปเดต รอนะครับ รอรอรอ
ช่วงนี้ขายยากทุเรียนเหลือเกินครับ
กด
ก็เลย
กดนี่ครับ
ซอยกันมากันมา มาขายตอนสองตอนซอย
เอา
สร้างไว้นั่นนี่ ออกมาจะเป็นประโยชน์ว่ามากกับน้อยเนาะ
เอา
เอฟซีเราซื้อกัน
กดอันนี้นะ อนุญาตด้วยครับ นี่ กดรูปเดิม กดคำว่าเมนูเพจ นี่ คืออย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ กดอันนี้นะครับ เอ พี เค ที่สร้างใหม่ เพื่อจำลองการซื้อในแอปและและ แอล วี แอล นะครับ อันนี้ อันที่เท่าไหร่ ไม่รู้ครับ กดอันนี้ว่าสร้างแอปนี้ใหม่ นะครับ นี่ กดอันนี้นะครับ ติ๊กถูก ก็ตกลง
กินมันขายดี
แล้วก็กดคำว่าอัปเดต
ขายดีก็ขอให้ขายดี
นี่ รอรอนะครับ รอมัน
ไปเรื่อยๆ ความรู้สึกรู้สึกว่าการขายของนี่เป็นอาชีพที่แบบอยากให้มันได้กำไรอ่ะ
นี่นี่นี่รอมันแบบนี้เสร็จ ปาด หก ถ้ามาขึ้นหก หกเต็มหกนะครับ มันแสดงว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้ว นี่นี่นี่ รอนะครับ รอนะครับ รอรอ อือหือ ดาว ดาวน์โหลดนานอยู่นะครับ ดาวน์โหลดนานอยู่
ได้ในการแห้งนะ ขายขายดีเนี่ย
กดคำว่าไปที่ไฟล์นะครับ กดอันนี้นะครับว่า ถอนการติดตั้งและติดตั้ง นะครับ กดคำว่าใช่ เอา อ้าวหาย เอาใหม่ครับ กดว่าไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กดคำว่าถอนการติดตั้ง และติดตั้งนะครับอันที่สอง กดคำว่าใช่ กดตกลง รอเห็นไหมครับ เห็นว่าปวดรอ นี่มันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ กดได้เลยติดตั้ง
เปิดสงสัยไปเลยล่ะ
นี่ให้เรากดคำว่าเปิดนะครับ เข้าไปในเกมเลย นี่กดสีฟ้าอันเดิมนะครับ กดคำว่าอนุญาต คืออะไรคืออะไร What the fuck เออ นี่มันขึ้นอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ ทุกคนบอกว่า เฮ้ยทำไมไม่มีเหรียญ ให้นี่กดอันนี้ก่อนนะครับ กดอันนี้ นี่รูปบวก แล้วก็เลื่อนเลื่อน นี่เจอเหรียญแบบนี้แล้ว กดแตะอันข้างล่างเป็นอย่างนี้ นี่ กดคำว่าใช่ เห็นไหม นี่กดสีฟ้าก่อน ผมจะเติมให้ถึงเยอะๆเลย ถึงแค่นี้พอนะครับ สวัสดีแล้วก็มากดที่รูปของขวัญนี่ กดอันนี้เลยนะครับ นี่ นี่ ซื้อครบเซตหมดแล้วนะครับ สวัสดีครับ